โอเคสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนช่างทั่วประเทศนะครับนะสำหรับวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ เทคนิคการเปลี่ยนบอร์ดหรือว่าเปลี่ยนจอ ของ ที วี LG สี่สิบสาม นิ้วครับนะ ที่เป็นตระกูล ยู เอ็ม นะ ข้อมูลนี้ต้องขอบคุณอาจารย์น้อยพระรามสองนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับนะ เดี๋ยวดูปัญหาที่เกิดขึ้นครับนะ เวลาเราเปลี่ยนจอและเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับนะ ให้ดูที่หน้าจอครับนะหน้าจอจะเป็นขาวดำนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเพื่อนช่างเนี่ย เปลี่ยนบอร์ดและเปลี่ยนจอเข้าไปเนี่ยเป็นขาวดำนะแน่นอนต้องทะเลาะกันระหว่างคนขายหรือ ผู้ใช้นะครับนะ กับช่างหรือช่างกับลูกค้าจะมีปัญหา วิธีแก้ปัญหาครับนะในรุ่นนี้นะให้ใช้รีโมทนะ service mode ครับนะ โดยการกดปุ่มนะครับนะ Install ตัวนี้ครับนะเข้าไป ตัวนะเข้า service mode ครับนะ กดเข้าไปครับนะ ก็ใส่รหัสนะศูนย์สี่หนึ่งสามนะ ศูนย์สี่หนึ่งสามนะครับ ยังเป็นขาวดำอยู่ครับนะหลังจากนั้นกดปุ่ม adjust นะปุ่มเล็กๆตรงนี้ครับนะ กดเข้าไป นะ มันจะมีทั้งหมดอยู่สิบหกหัวข้อครับนะหัวข้อที่เราจะเลือกคือหัวข้อที่สองนะ ตรง Tool Option Product นะ แล้วกดมาที่บรรทัดที่สองครับนะ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับนะ ที่พอเข้ามาถึงหน้าตรงนี้ครับนะ เราจะแก้อยู่สองบรรทัดนะ แก้ตรง tool ตรง ยู เอ็ม เจ็ดหนึ่ง ให้เปลี่ยนเป็นเจ็ดสามนะ ยู เอ็ม เจ็ดหนึ่ง ให้เปลี่ยนเป็นเจ็ดสาม นะครับ หลังจากนั้นครับนะตรง local dim box ตรงนี้ครับนะ เลขสามสิบหกนะให้เปลี่ยนเป็นเลขหกนะครับ เปลี่ยนเป็นเลขหกครับนะหลังจากนั้นให้เราถอดปลั๊กทันทีนะถอดปลั๊ก นะครับ จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กใหม่นะครับ ให้ดูที่หน้าจอครับนะหน้าจอจะขึ้นมีสีมาเลย นะ เพราะนั้นปัญหาเหล่านี้พี่น้องเพื่อช่างแก้ไขได้โดยโดยโดยมือเราเองครับนะโดยใช้ปุ่ม Service Mode นะแล้วก็ข้อมูลที่มีอยู่นะต้องขอบคุณพี่น้อยพระรามสองนะที่ให้ข้อมูลมา เพราะนั้นเราจะไม่ทะเลาะกันระหว่างคนขายหรือคนซื้อหรือว่าช่างกับลูกค้านะ เพราะนั้นโอกาสดีๆนะครับนะในอีกสักสองสามเดือนค่อยเจอกันนะในเรื่องงานสัมมนานะวันนี้เอาแค่นี้ครับนะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ดูภาพ